มาแล้ว สวัสดีค่ะ
ดูก่อนว่าขึ้นหรือยัง
มากันยังคะ มาหรือยังคะ
ขึ้นแล้วว่าถ่ายทอดสด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มานะ เดี๋ยวก็มาอัปเดตพร้อมๆกันนะคะ
48 คน
ซึ่งแม่ถ่ายทอดสดเลยก็คืออธิบายทีเดียวตอนแรกจะอัดคลิป แล้วก็ มีปัญหา <laughs> จะใช้ฟิลเตอร์ <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์นะคะ ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์
อนุญาตด้วย
ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์นะคะ กลับมาบ้านแล้ว ส่วนลูกก็แยกไปแล้ว ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพอมาแล้วเดี๋ยวจะได้ทีเดียวเนาะ สวัสดีทุกคนอ่ะ คือเรื่องราวนะคะ แพทต้องขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ที่ส่งมาให้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ DM เอ่ย Message เอ่ย Line เอ่ยอาจจะตอบครบบ้างไม่ครบบ้าง แพทต้องขอโทษจริงๆนะ คือตอนนั้นโอ้โห ทั้งไหนจะ ตอบตัวเองห่วงลูกแล้วเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หายเร็วๆนะคะ คุณสุจาคุณคือแพทไม่ได้เป็นโควิดนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเนี่ยหายเร็วๆนะคะ คือตอนนี้แพทกลับมาอยู่บ้านแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นโควิดค่ะ เพราะฉะนั้นอันหายไวๆต้องอันนี้เดี๋ยวจะชี้แจงอย่างนี้ก่อน <laughs> คือเข้าใจได้เลย เรื่องราวอย่างนี้ค่ะ แพท ไม่ได้ติดโควิดนะคะ เอาอันนี้ก่อนนะคะ น้องเอ๋ย สวัสดีน้องเอ๋ย มีอะไรอยากพูดกับพี่
นะแฮมพี่แฮมก็มา
แฮมมาด้วยเหรอ
ทุกคน
รักแม่ดีใจที่สุด โอเค อย่างแรกประเด็นแรกที่เราจะพูดกันในวันนี้นะทุกคน คือ เอ้า ใช่ ไม่ได้เป็นโควิด <laughs> สาธุจ้า น้องไม่ได้เป็นโควิดนะอ๋อน้องแฮม สวัสดี สวัสดี แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งเลยคืออย่างนี้ค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นคือ แพทเนี่ยมีโอกาสได้ไปสวอปเนื่องจากการทำงานเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า แพทอะมีโอกาสได้ไปสวอปเพราะงานอะเขาไล่แพทไม่ใช่ไล่สิจะพูดยังไงไล่ให้แพทไปสวอปแหละ เดี๋ยวนี้การทำงานอะคือเขาจะขอผล บางเจ้าก็จะเป็น rapid test ก็คือตรวจหน้างาน บางเจ้าก็จะขอให้ตรวจเป็น PCR ซึ่ง ในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ก็คือแพทเนี่ยมีการตรวจ2อย่างเลย ตอนช่วง 11 โมงเนาะ 11:20 แพทมีการตรวจ rapid test อันนี้เป็นตรวจหน้างาน เพราะทางงานบังคับตรวจทุกคน ว่ามีเชื้อไม่มีเชื้อ ซึ่งตอน 11:20 ของวันจันทร์อะไม่มีเชื้อค่ะ ตรวจ rapid test ก็เลยคือเข้าไปทำงานปกติ เสร็จหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโทรถามอีกงานนึงว่าพี่ไม่ต้องไป PCR ไหมเนี่ยหนูตรวจ rapid test แล้วมันไม่ขึ้น เขาบอกไม่เอา เขาจองให้แล้วให้ไปตรวจที่นั่นซะเราก็โอเคจะเอา PCR เราก็ไปตรวจให้ ไปตรวจตอนประมาณบ่าย 3 โมงค่ะไปตรวจที่แลบตรงวิภาพอไปตรวจปุ๊บเราก็โอเคเช้าวันอังคารเราก็มาทำงานปกติเนาะเพราะว่าก็เข้าใจก็คือรอผลแหละแต่คือเราเข้าใจว่าเรา rapid test ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีเชื้อมันน่าจะโอเคปรากฏช่วงประมาณเที่ยงครึ่งในระหว่างที่รอเข้ารายการ เผ็ดมันบันเทิงถ้าจำไม่ผิด ปรากฏทางแลบเขาโทรมาว่า คุณแพทคะ detect นะคะก็คือ detect ก็คือพบเชื้อแพทก็ถามย้ำว่าพบแล้วเนาะพบแล้วนะเขาก็บอกว่า พบเชื้อเราก็โอเคช็อก จำได้ว่าวินาทีนั้นน่ะไม่ทำงานแล้วไม่รอไม่อะไรวิ่งออกจากทุกที่เลยค่ะวิ่งไปกับลูกขึ้นรถแล้วตั้งสติ คือจริงๆอ่ะผลอ่ะ เอาจริงๆคือแพทอ่ะหลายๆคนบอกว่า ตอนที่โทรแล้วแพทก็โทรแจ้งทุกคนเลยคือแพทไม่รู้ว่าผลจะ error จะใช่หรือจะตรวจซ้ำหรืออะไรนะตอนนั้นอ่ะ คือแพทแจ้งทุกคนก่อนเลยแพทไม่รอแพทพูดตรงนี้เลยว่าแพทไม่ได้รอว่า เดี๋ยวรอตรวจซ้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวรอตรวจซ้ำแล้วเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงอะไรเงี้ย แพทบอกทุกคนแค่ยังไม่ได้ประกาศผ่าน IG แค่นั้นเองนะคะทุกคนแต่แพทไลน์บอกทุกงาน ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกรายการที่เจอ ไลน์บอกหมดว่าแพทอะตรวจมาเจอนะแต่ตอนเนี้ยกำลังจะไปตรวจอีกที่นึงเพื่อยืนยันผลเพราะเจ้าตัวเล็กต้องตรวจตอนนี้เพราะเขาอยู่กับแพทแต่เลสไม่ได้ตรวจตอนนี้เลสต้องตรวจแล้วตอนนั้นน่ะที่ใกล้ที่สุดอะค่ะคือปิยเวช แพทก็ขับพุ่งเข้าไปที่ปิยเวชแล้วบอกเขาว่า แพทเป็นติดเชื้ออยากจะมาตรวจซ้ำทำยังไงได้บ้างเขาก็เลยมีการไปปรึกษากับคุณหมอคุณหมอบอกว่าโอเคเคสเนี้ยเราสามารถตรวจให้เขาได้เพราะเขาอะจะได้รู้หนึ่งคือเขาจะต้องเข้าระบบแล้วถ้าเขาเป็นผู้ป่วยจริงๆเขาจะต้องถูกส่งเข้าระบบคือระบบการ รอรักษาแล้วก็รอเตียงแบบนั้นนะคะแล้วลูกเขาเป็นผู้สัมผัสโดยตรงจะต้องทำยังไงกับเด็กกับเลขาซึ่งก็เลยต้องสวอป3คน 3คนในวันนั้นคือวันอังคารนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ปลอดภัยใช่ค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่สวอปเสร็จเนี่ยผลมันก็ยังไม่ออกใช่ไหมทางนั้นก็ให้แพทกลับมากักตัวเองที่บ้าน กลับมากักตัวเองแพทก็อยู่กับทุกคนก็กลับมากักตัวเองในระหว่างที่รอผลนะคะจากปิยเวชก็เลยลองขับไปที่ตรงพระราม4ตรงเมดปาร์คอะค่ะแล้วลองถามเขาว่าพอมีคิวหรืออะไรหลุดไหมถ้ามีให้แจ้งแล้วเดี๋ยวแพทอะ จะขึ้นไปรอที่ลานจอดรถก่อนแล้วถ้ามีอะให้แจ้งแล้วเดี๋ยวแพทขับลงมาสวอปเขาก็บอกว่างั้นก็ให้รอไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีอยากจะแจ้งปรากฏสักประมาณเกือบสักพักหนึ่งเลยอะค่ะเขาโทรมาบอกว่าโอเคสวอปได้คนเดียวแพทก็บอกโอเคค่ะเพราะว่าแพทอะตอนเนี้ยต้องการมากที่สุดคือผลของแพท แล้วก็ ไปตรวจที่พระรามสี่ที่เมดปาร์คมาเขาก็บอกว่าผลนะก็จะออกวันนี้ เสร็จ แพทก็เลยมีการคุยกับคุณหมอล่าสุด คุณหมอนัดตั้งแต่เช้าให้แพทไป swab ใหม่อีกหนึ่งครั้ง เขาบอกว่าเนื่องจากผลของวันอังคารที่ไปตรวจอ่ะ มันขึ้นว่าเป็น undetect แต่หมออ่ะ คิดว่าอาจจะ error human error หรือว่า swab ไม่ดี เพราะในเมื่อแพทไปแล้วบอกว่าแพทผลเป็น detect ทำไมเขาตรวจแล้วเป็น undetect ซึ่งหมอก็เลยนัดแพทไปตั้งแต่เช้าเพื่อไป swab แล้ววันนี้รอผลจนผลเพิ่งออกเมื่อกี้ค่ะ ทั้งผลเลือด ผลเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ผล swab ครั้งใหม่ สรุปเลยนะคะ ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนเลย สรุปคือติดไหมคะแพท ไม่เคยติดเลยค่ะ คุณก้อย สรุปคือไม่เคยติดเลย ถามว่าทำไมถึงมามั่นใจกับ undetect แพทให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะ detect มีแค่เจ้าเดียว มีแค่เจ้าเดียว แต่ undetect อะ ตรวจ4ครั้ง หมายความว่าเมดปาร์ก็ undetect ปิยเวชในรอบของวันอังคารก็ undetect แล้วปิยเวชในรอบหลังของวันนี้ตรวจซ้ำ2ครั้งก็ undetect ซึ่งหมอเขาก็เลยมองว่าอะณตอนนี้ undetect ทั้ง4ครั้งเลยนะคะ แต่เพื่อความมั่นใจของทุกๆคน หมอก็เลยแจ้งมาอย่างนี้ แพทขออนุญาตอ่านในสิ่งที่คุณหมอพูด เพราะว่ามันเป็นศัพท์แบบศัพท์หมออะแพทไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่
ศัพท์ทางการของหมอ
คืออย่างนี้ค่ะ หมายถึง คุณหมอบอกว่าดังนั้นเนี่ย เลยแนะนำพอตรวจเสร็จเนี่ย คุณหมอแนะนำเมื่อวานเนี่ยว่ายังไงก็ต้องกักตัว เพื่อให้รอผลวันนี้ให้ชัวร์ซึ่งพอแยกกักตัวแล้วผลวันนี้ค่ะ มันออกมาก็เป็น undetect ถึง2รอบ หมอทำแยกกันนะคะทำแบบละเอียด2รอบขึ้น undetect หมด แปลว่าของปิยเวชทำ3ครั้ง undetect หมด เมดปาก็ undetect 4ครั้ง เสร็จคุณหมอบอกว่าเพื่อความชัวร์คุณหมอเนี่ยตรวจเขาเรียกว่าเป็นโควิด-19 antibody IgM IgG และ quantitative นะคะ IgM IgG แล้วผลปรากฏว่าโควิดที่เป็น IgM เป็น negative โควิดที่เป็นโควิด-19 IgG ก็เป็น weakly positive ซึ่งคุณหมอแปลความหมายมาแบบนี้ค่ะว่า ไม่มีการติดเชื้อในระยะนี้เลย แปลว่าใน 7 วันที่ผ่านมาใดๆเนี่ย แพทไม่ติดเชื้อเลย ไม่ได้มีการรับเชื้อเข้ามาเลยนะคะ เพราะถ้าเนื่องจากหากมีการติดเชื้อ IgM ควรจะเป็น positive และพบอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือเรื่องของ IgM เรื่องของเลือดแล้วนะคะ ว่าไม่พบ ต่อมาค่ะ ภูมิ ซึ่งถ้าเรามีการรับเชื้อนะคะ มีการรับเชื้อมาจริงๆภูมิจะต้องขึ้นแบบปู๊ดปี๊ดไปเป็นร้อยเลย ของแพทภูมิไม่ขึ้นและ ตกแบบตกลงมาด้วย คือหมายถึงว่าถ้าเรารับเชื้อภูมิเราจะแบบ
จะพุ่ง
โดดไปเป็นร้อยเป็นอะไรอย่างเงี้ย ของแพทเนี่ยวันที่เข้าไปตั้งแต่วันแรกวัดภูมิเนี่ย ก็ประมาณ70กว่า แต่พอตรวจวัดภูมิอีกวันนึงคือวันเนี้ยภูมิก็น้อยลงกว่าเดิมอีกนั่นแปลว่าไม่มีการรับเชื้อใดๆเลยอ่ะบทสรุปนี่เลยค่ะก็เลยจะสรุปให้จะได้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นอย่างนี้นะว่าทำไมอยู่ดีๆเธอถึงออกมาบอกว่าเธอไม่ติดเธอเชื่ออันนี้เพราะอะไรเชื่อเพราะแบบนี้ค่ะแล้วก็มีถามคุณหมอด้วยว่าสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือสรุปแล้วก็คือคุณหมอบอกว่า ตามนี้เลยค่ะว่าไม่เคยรับเชื้อมาก่อน ในระยะนี้ เลยแปลว่าไม่หายไวๆเพราะไม่เป็นเนาะตอนนี้ใดๆที่พิมพ์มาว่าหายไวๆเลยนะคะ ไม่เป็นเนาะไม่เป็นค่ะคุณแฮมขอบคุณมากค่ะ ใช่โล่งมากๆเลยค่ะ แล้วน้องเอ่ยอะไรเอ่ยก็โอเคเลยค่ะว่าไม่เป็น ตกใจมากๆเหมือนกันไม่ติดค่ะแล้วก็ไม่เคยรับเชื้อใช่ค่ะ ใดๆเนาะขอบคุณมากๆอันนี้คือเลยอยากจะมาเคลียร์เพราะเนี่ยพอแพทอ่านคอมเมนต์อ่ะก็ยังมีหลายๆคนที่เข้าใจว่า ติดแล้วก็แล้วหายแล้วรักษาอะไรอย่างเงี้ยคืออ๋อและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนะคะสำหรับพี่ๆทุกคนนะที่ร่วมงานกับแพทนะคะคุณหมอพิมพ์มาบอกแพทเลยว่า สามารถกลับไปทำงานได้เลยนะคะไม่ใช่ความเสี่ยงสูงไม่ใช่ความเสี่ยงต่ำ พี่ๆที่เจอแพทนะคะก่อนหน้านี้ใดๆเลยก็คือ ไม่ได้ติดเชื้อแพทไม่ได้ติดเชื้อนะคะสามารถกลับไปทำงานได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมากจริงๆแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ทุกคนวุ่นวายกันอยู่แบบเต็มวันแต่ว่า แพทรีบแจ้งเพราะว่าแพทอยากให้ทุกคนแบบเผื่อว่ามีคนแบบมีผู้ป่วยมีคนสำคัญอะไรเงี้ยค่ะแพทเป็นห่วงเลยยังไม่ได้เช็คผลให้แน่นอนแต่อยากรีบแจ้งก่อนเพราะว่า เผื่ออะไรมันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะที่รีบแจ้งคือตอนแรกก็แอบลังเลว่าเอ๊ะเรารีบแจ้งไปไหมแล้วถ้าเกิดเนี่ยแล้วถ้าเกิดตรวจออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นจะเดือดร้อนยังไงไหมแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราคิดว่าเราแจ้งก่อนดีกว่าพอรู้ผลจากที่แรกจากตรงวิภาปุ๊บโทรแจ้งทุกคนเลยทุกคนตกใจมากอะไรเงี้ยแพทมองว่าอย่างน้อยคนที่อยู่ใกล้แพทหรือมีความเสี่ยงสูงอย่างเงี้ยเขาจะได้กักตัวเผื่อเขามีแม่ที่ป่วยหรือเขามีลูกเล็กหรือเขาตั้งท้องเงี้ยเขาจะได้จัดการกับตัวเองได้ถูกไม่งั้นถ้าเกิดแพทรอนะคะสมมุติแพทรู้ผลแล้วแพทบอกเฮ้ยไม่ชัวร์หรอกเดี๋ยวรอผลจากที่อื่นๆก่อนแล้วค่อยแจ้งเงี้ย แล้วเกิดอีกที่นึงเขามายืนยันอะว่าแพทเป็นเงี้ย แล้วแพทไม่แจ้งพวกเขาเลยแล้วแปลว่าเขาไปแพร่อะไรกับใครไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็เลยตัดสินใจว่า ปลอดภัยไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อนส่วนไอ้ผลเดี๋ยวจะ detect หรือ undetect เดี๋ยวเรามาซ้ำกันทีหลังได้ก็เลยรีบแจ้งรีบอะไรไปค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะผลของน้องเลสออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่าไม่เป็นเราถึงแยกกัน พี่แพทตรวจกี่รอบคะ แพทตรวจ 3-4 รอบ4 รอบเลยค่ะ4 รอบใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ที่ตรวจนี่เป็นความเห็นของทางหมอนะคะที่ได้มีการตรวจขึ้นเพราะว่ากลัวผลเรื่องของ error เพราะว่า ครั้งแรกเขามองว่าทำไมถึงขึ้น detect แต่เขาตรวจแล้ว undetect แล้วหลังจากนั้นก็ undetect หมดเลยก็เลยสรุปได้ว่า น่าจะ error ค่ะน่าจะ error เพราะว่า4ครั้งหลัง undetect ผลเลือดไม่ขึ้นภูมิไม่ขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ่ง ไอตรงที่มีที่กลัวเรื่องนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องพูดกันแบบ แจกใจคือมันก็เกิดขึ้นกับเราหลายคนที่แพทรู้จักทั้งที่เป็นนักแสดงเป็นไม่ใช่นักแสดงแต่เป็นเพื่อน มีค่ะที่แบบว่าไปตรวจเป็นพอกำลังจะเรื่องเข้าเรื่องขอเตียงรักษาที่โรงพยาบาลไม่เป็น อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใช่ค่ะ เคยใช่แพทเคยเห็นอันนี้ว่ามีคนเคยตรวจว่าเป็นแล้วก็โดนส่งไปโรงพยาบาลสนามส่วนของแพทอะหมอเขาก็เลยถามอาการเบื้องต้นค่ะว่ามีอาการไหมแพทบอกว่าไม่มีออกซิเจนความดันไข้ไม่มีคุณหมอก็เลยไล่แพทกลับบ้านให้ไปรอผลที่บ้าน ใช่ค่ะสวัสดีครับพี่มิ้นสวัสดีครับพี่แขสวัสดีครับพี่เจน เราก็พี่เจนคะเราก็จะพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะยังไม่ปั่นนะคะพี่เจน
พี่เจนก็คือ
นะคะ ก็ตรวจชัดเจนค่ะอันเนี้ยแพทก็ต้องพูดตรงๆว่าแอบเข้าใจหลายๆคนเลยอะที่มีโอกาสแบบ ตรวจครั้งเดียวอะ
อืม
แล้วพอตรวจครั้งเดียวแล้วแบบมันก็เป็นซะอย่างเงี้ย เลยไม่เราก็ไม่รู้หาข้อสรุปอะไรไม่ได้เลยอย่างเราอะคือจะบอกว่าโชคดีก็ไม่เชิงเนอะเพราะว่าตรวจผิดมันก็ไม่ใช่โชคดีอะเพียงแต่ว่าพอเราเป็นผู้ติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเราไปแจ้งเขาเพราะว่าเรื่องลูกด้วยค่ะ ตกใจใช่เห็นข่าวแต่ว่าแต่เห็นข่าวตกใจอีนี่คือหนักเลยร้องไห้
เออ
เป็นห่วงแม่แล้วก็ ไม่รู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ เข้าใจทุกคนจริงๆว่าตรวจเยอะตรวจอะไรคือไอ้เรื่องตรวจเยอะอันเนี้ยอย่างแรกเลยมันเกิดจากการที่โดนบังคับตรวจด้วยอันนี้ชี้แจงก่อนว่ามันก็จะมีแบบโดนบังคับตรวจจาก งานที่ไม่ยอมถ้าไม่มีผล หรือจองให้เลยบังคับตรวจอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือตัว swab ไม่ต้องห่วงค่ะ swab แล้ว3ครั้ง ตรวจทุกอย่างค่ะ แล้วก็ตรวจ swab จาก2โรงพยาบาลใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็ น้องก็ แยกไปอยู่บนห้องแม่อยู่ข้างล่างไปก่อน ขอบคุณนะคะ
แม่แพทสู้ๆหายไวๆนะ
จ้าแม่ไม่ได้เป็นนะ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ดาวพี่ดาวค่ะมิสอนามัยพี่ดาว น้องไม่ได้เป็นนะน้องไม่ได้รับเชื้อเลยนะ พี่ดาว
พี่ซีบอกว่ารักแม่แพทกลับมาลุยงานกันต่อครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะน้องแบท ฝากถึง
อยากทำงานค่ะหนูรักงานน้องเอ๋ยยังไง <laughs> โดนหักเงินเดือนค่ะน้องเอ๋ย
จ้าพี่ออก ขอบคุณค่ะอ่ะก็อันนี้มาประกาศอย่างหนึ่งที่มาประกาศ บูมขำอะไร คืออย่างนี้ค่ะทุกคนคือที่มาประกาศส่วนหนึ่งก็คืออยาก บอกเพราะว่าหลายๆคนน่ะอยากจะกลับไปทำงานแล้วก็รอคำตอบรอไอเนี่ยแหละรอคำพูดจากแพทอันนี้แหละ
อืม
ก็เลยออกมาบอกเลยว่า แพท ไม่ได้รับเชื้อเลยนะจ๊ะ error นะคะ ครับผม เอาละ
เป็นข่าวดีมากค่ะ
ข่าวไม่ได้ลงผิดค่ะมันเป็น
รักนะคะ
error ที่แพทอะพูดไปตอนแรกสวัสดีค่ะพี่เชียร์คือมันเป็นสิ่งที่แพทอะเหมือนรู้ปุ๊บแล้วโพสต์เลยข่าวไม่ได้ลงผิดที่บอกเชื้อน้อยเชื้อต่ำอันนั้นอะ
อ่าฮะ ก็คือพอรู้ก็โพสต์หน้าไอจีเลย
ใช่ คือพอรู้ว่าแพทเอาไปถามคุณหมอว่าไอ้ค่าอันเนี้ยมันคืออะไรคุณหมอบอกว่าเหมือนมันเชื้อมันอ่อนอะไรเงี้ยแพทก็เลยให้ข่าวไปแบบนั้นค่ะ ใช่แต่ไม่ได้แต่สรุปเลยนะคะไม่ได้รับเชื้ออ่อน
ไม่เคยรับเชื้อเลย
แล้วหายเนาะก็คือระยะตั้งแต่7วัน 7-8 วันมาไม่ได้รับเชื้อมาเลยค่ะ พรุ่งนี้ยังลุยไม่ได้ครับขออนุญาตพักอีกสักหน่อยคุณหมอบอกว่าอย่างน้อยก็อะให้มันแบบ ว่าเป็นมาตรฐานไปก็อยากให้อยู่อีก7วันแล้ววันจันทร์หน้าค่อยกลับไปทำงานครับผม อันนี้คือคุณหมอบอกว่าจะได้แบบว่าเป็นมาตรฐานใดๆเลยให้กับคนอื่นด้วยครับก็เป็น7วันนะครับน้องเลสไปกักตัวอยู่กับคุณตาบนห้องครับ <laughs> หมายถึงไปกักออกจากแม่ครับยังไม่เจอแม่ครับ เจอกันโอ้พี่ดาวครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้อ
พี่แฮมบอกว่าอยากให้แม่จับลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบได้จะได้ไหม
ได้ลอตเตอรี่เหรอ
<laughs> งั้นพี่แฮมต้องไปเอาแผงแล้วมาให้พี่แพทจับแล้วแหละ
ได้ ได้เอาไปจับเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
พี่บูมบอกไม่ต้องร้องไห้นะคะคุณแพ
ร้องไปแล้วร้องไปแล้วร้องไปแล้วค่ะ
ท คุณแพทร้องไปแล้ว อย่าแอบร้องไห้ในห้องน้ำนะ
ไม่แอบค่ะ
ร้องให้เห็นเลย
ลองให้เห็นเลย โอ้ยรักการทำงานรู้แล้วเอ๋ย โอ้ เอาล่ะ ไปแล้วนะทุกคน อย่าลืมช่วยไปบอกต่อด้วยนะคะ ว่า <laughs> ไม่ติดเชื้อนะ
หาพี่บูม พี่บูมบอกอย่าทำเลขทะเบียนรถนะคะไม่ถูก ไม่ถูกจริง